จึ๊บโอ้เยนรีแบร์ นี่ จึ๊บยังได้อยู่ อีกไหมอืมเรียบร้อยครับผมรางวัลก้อนโตของเรานะฮะ โอเคครับผมก็อยู่กับผมเอสซีพัทกับเกม Candy Bird ของค่าย พี จี นั่นเองเนาะสำหรับ พี จี Soft นั่นเอง เอาเท่านี้แหละก็ทุนมาที่ หนึ่งหมื่น ก็จะจะเป็นอยู่ที่ สองร้อย นี่แหละไป ก็สำหรับเกมนี้นะมันจะมีการ combo ซึ่งจะได้เป็นเจอพิเศษนะอย่างพวกเดนาไมต์หรือเป็นอ่ามันจะมีพวกจรวดด้วยมี อะไรอีกเยอะแยะเลยนะอ่าเป็นช็อกโกแลตแล้วก็จะมีจรวดอีกอย่างหนึ่งนะ ปึ๊บ อืม ไหล ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะ combo ประมาณหกอันใช่ไหมหกอันถึงจะได้ feature พิเศษ ไอ้แบบดุกดิกดุกดิกแบบเมื่อกี้ไอ้ที่กลายเป็นจรวดเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับ scatter ก็คือรูปหมีใช่ไหมเยลลี่แบร์นะฮะก็ถ้ามาสามอันจะได้เข้าไปเล่นใน free game นะฮะ ส่วนใน free game ก็จะมีตัวคูณซึ่งเป็น feature พิเศษ ใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวไหม สวยงามครับผมเดี๋ยวมามาสองลูก นี่จรวดก็มาเอาเด้ พันกว่า ยังเหลือในนาไมอีก ชึบสวยงาม ไม่ไหมเออ combo เรื่อยๆแบบนี้แหละ ชึบ บุ้ม เจ็ดร้อยกว่า ยังเหลือยังเหลือยังเหลืออีกอันนึง โอ้โห อุ้ยมาสองอัน นี่ โอ้สามร้อย อืม เน้นๆไปหนึ่งดอก เน้นๆไปอีกหนึ่งดอก ฟึบสามร้อยกว่า ใจเออนั่นแหละมาอีกครับผมมาอีกครับผม นี่แหละถ้ามัน combo เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าสนุกแล้วก็อันนี้ดีเนาะ โอ้โหหมดแล้ว อ่ะบวกมาที่สามพันจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดแอร์ก่อนร้อน โอ้ย ไง ยังไง เออไหลอยู่ หมดจ้า อ๋อ ก็คือห้าอันใช่ไหม ห้าอันมันถึงจะได้ ปึ๊บ สวย บุ้ม สองร้อยสี่สิบ เออ เลนาไม อร่อยดีที่มีเลนาไม สองร้อยกว่า สีเขียวล่วงลงมาได้ไปอีก สวยงาม จรวดมาต่อเนื่อง เพื่อเริ่ม scatter ล่วงลงมาสองอัน พรับ <laughs> ถ้าเป็นอย่างที่พูดนี่น่าจะดีนะ เอ้ย มาสองอันแล้ว อีกอันนึงล่วงลงมา ล่วง ต้องล่วง บอกเลยว่าต้องล่วง ล่วง เออ เนี่ยพูดอะไรต้องได้อย่างนั้นโธ่มา สิบ free spin นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ แบบนี้แหละ สวยงาม แบบนี้แหละ สวยงาม แล้วมีคูณสองมาด้วย ยังไง อือ เออ นั่นแหละ เอามา เอามาให้หมด เจี๊ยบ คูณสองไปเก้าร้อยกว่า ตอนนี้ อุ้ย อีกนิดเดียวเราก็จะได้เท่าหนึ่งแล้วนะ อย่าเพิ่งโทรมา รอแป๊บหนึ่งจ้า เนี่ย มันจะมีคูณสองให้เรา ปึ๊บ ฟีเจอร์ Candy Bird คูณสิบ อะไรคือคูณสิบจ๊ะ อุ้ยแล้วไหลมาสวยงามมาก ปึ๊บ เก้าร้อยกว่า โอ้ เอาวะ ได้เลิก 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 มาอีกสวย มาอีกดิ โอ้ ใจร้าย สี่ร้อยกว่าคูณสองไป อีกไหม เออ ไหลเรื่อยๆ ไหลเรื่อยๆ อย่าเพิ่งหยุด ไอ้แม่ย่อย <laughs> อ่ะ ยังได้อยู่ อีก เออ ไหลมา เออ อืม ห้าร้อยก็พันกว่า อีกไหม มีอีกไหม เออ สวยครับผม ยังมีอีกชิ้น โอ้โห เปิดสุดท้าย นี่ได้อยู่นะ โอ้โห โปรไป ไหลลงมา สวย เอาเด้ ช็อตนี้มีบุ้มบั้มไหม มีบุ้มบั้มไหม เฮ้ย ตอนนี้ โอ้ย หันไปดูยอดตอนนี้สามหมื่นแล้ว <laughs> เออ ยังไหลอยู่ ยังได้อยู่นะฮะ จรวด missile ของเรา โปร แล้วเรายังมีจรวดอีกอันนึงนะ ชึบ โอ้เยนรีแบร์ นี่ จึ๊บ ยังได้อยู่ อีกไหม อืม เรียบร้อยครับผม รางวัลก้อนโตของเรานะฮะ หกพันกว่าแล้วก็เราได้ไปที่ <laughs> บวกมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคครับผม โอ้ย เราเอาก็ไม่เอาเยอะละ พอแล้วนะฮะ แค่นี้ก็ถือว่าโคตรเยอะแล้วนะโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปผมเป็นคนแรกและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมรับชมคลิปผมเพื่อความบันเทิงความสนุกและเพื่อความสะใจเท่านั้นนะฮะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละไว้รุ่นบาย